สบายดีสวัสดีเบิดทุกคนมื้อนี้สิพาเลาะบ้าน ฝนตก ไป ไปเลาะเบิ่งฝนซื่อๆดอก นี่ฝนตก กล้องมันก็จะสั่นๆแบบนี้แหละเด้อจ้ะ ตกแต่เมื่อคืนนี่พุ่น มื้อนี้บ่ได้พากิน พาเลาะ ในการเปียกฝนทางมันก็จะเชอะแฉะประมาณนี้แหละ นี่ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่ง นี่ ทางลง พาเลาะบ้านเลาะบ้าน เก็บผักหักหน่อ ต้นไม้มันก็จะสดใสแบบนี้แหละ ไป ต่อ กล้องมันก็จะสั่นแหน่หน่อยหนึ่ง พาเลาะบ้าน ฟังเสียงฝนชอกแชกชอกแชก บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อละ ช่วงนี้การเฮ็ดคลิป การเฮ็ด YouTube ก็คือว่าแหละ ถ้าไผบ่มั่นคงบ่หนักแน่นก็ท้อถอยคือกัน นี่ อันนี้ผัก ผักขาวทอง นี่ อันนี้ผักอีตู่ ยามฝนต้นไม้มันก็สิงามประมาณนี้แหละ นี่ มีหลายอย่างหลายแนว ยามฝน ต้นไม้มันก็เลยงามแบบนี้แหละ เสียงฝนมันก็จะกัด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  ไปเลาะเลาะเลาะ บ่มีหยังหลายมื้อนี้นะ สิมาเว้าเรื่องการเฮ็ด YouTube แหน่หน่อยหนึ่ง คือว่า ข้อยก็เฮ็ดมาก็ สิเข้าปีแล้วล่ะ ความพยายามก็เริ่ม คือว่าล่ะเนาะ ท้อถอยละ บางครั้งก็เมื่อยบ่อยากเฮ็ดละ เพราะว่าเฮ็ดไปก็ มันบ่มีอิหยังตื่นตาให้คนอื่นแบบว่าพอใจในสิ่งที่เราเฮ็ดหั้นน่ะ สิ่งที่เราเฮ็ดไปคือว่าธรรมดาธรรมดา ทั้งที่เราก็ว่าเราก็ตั้งใจแล้ว แต่คนอื่นที่เขามาเบิ่งหั้นน่ะ เขาก็ว่าธรรมดา บ่ลงทุนอิหยังเลยบ่เฮ็ดอิหยังเลย คือว่าบ่พัฒนาตัวเองเลย บางคนเขาก็จะมาคอมเมนต์แบบนี้นะ ทั้งที่สำหรับเราอะนะ ส่ำนี้หั้นน่ะ เราก็ว่าดีแล้ว ความสามารถเราอะนะ ส่ำนี้อะ สุดยอดแล้ว แต่คนอื่นหั้นน่ะ เขาผัดบ่คิดคือเราซะ เพราะว่าเขาเก่งอยู่แล้วเด้ คนที่เก่งกับคนที่บ่เก่งมันก็แตกต่างกันเนาะ สำหรับเรามีความสามารถส่ำนี้เฮ็ดได้ส่ำนี้ แต่คนอื่นที่เขาเก่งอยู่แล้ว เขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ว่าง่ายๆซะเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอก แต่เขามาเว้าให้เราอะนะ บางครั้งเราก็ท้อคือกัน เพราะว่าเราก็มีคนที่แบบว่า ความสามารถเราอะนะ ว่าง่ายๆซะส่ำนี้ซะ สิพามาเบิ่งหมากเดื่อ หมากเดื่อกำลังเป็นตากินเลย นี่ บุป่าพร้อมเด้มื้อนี้เด้ เอ๊ะ เข้าป่าพร้อมเด้นี่ แล้วก็สิพาเขาไปเบิ่งหมากเดื่อไกลๆ บ่อยากจ่มหลายเนาะ ระบายหลายก็บ่ดี <laughs> ก็จ่มจักเล็กจักน้อยซะ มื้อใดคิดได้ก็เอ้ยเฮ็ดซะเนาะ มื้อใดท้อก็อย่าซะบ่เฮ็ดผัดว่า มันอยากมืดหน่อยหนึ่ง หมากเดื่อก็ได้ หลายเดะอยู่เทิง ต้น มื้อนี้พามาเลาะป่า เบิ่งบรรยากาศฝนตก แล้วก็จ่มมะนอมมะแนมหน่อยหนึ่ง นี่ให้เบิ่งว่าบรรยากาศยามฟ้ายามฝนบ้านเราก็งามไปอีกแบบหนึ่ง นี่พากันย่างเล่นน้ำ เฮ็ดคลิปกิน กาแต่ละมื้อก็บ่รู้ว่าสิกินอิหยัง คิดบ่ออกว่าสิอยากกินอิหยัง บัดกินตำ เขาก็ว่ากินแต่แนวเก่าเก่าเดิมเดิม อ้าว แล้วสิเฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะ มันบ่อยาก คิดเห็นสิ่งที่ตัวเอง การเฮ็ดก็บ่แม่นว่า เอ้อ ข้อยสิเฮ็ดแนวนี้แนวนี้ ทั้งที่ตัวเองบ่อยากก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่า ตัวเองอยากก็จั่งเฮ็ดได้ ตัวเองบ่อยากก็เฮ็ดบ่ได้ นี่ แต่ก่อนข้อยก็เคยพามาเลาะอยู่แถวนี้นะ แต่ว่ามื้อนี้ฝนมันตก ขี้ดินขี้หญ้ามันก็เปื้อนเชอะแฉะซี้แหละ นี่ บรรยากาศหนอง แต่ข้อยบ่เคยพาลงหนองจักเทื่อเพราะว่าบ่มีเรือ เอาลง ข้อยเคยพาเลาะแต่แถวนี้ทุกเทื่อ นี่ บรรยากาศเขียวขจี ป่าไม้ ไป เมือบัดนี้ จ่มแล้วก็เมือ เราก็ได้วับๆล่ะ เมื่อยจ่มแล้วก็เมือได้บัดนี้ได้ เพราะว่า <coughs> การเฮ็ด YouTube เนาะ หลายคนเราก็ใช้เวลาแบบว่าว่างหลาย เราก็พากันมาเฮ็ด YouTube บางคนก็ดังเปรี้ยงป้างไป คือข้อยนี่ก็มิดจีรีอยู่ บ่มีอาการว่าจะขยับเขยื้อนหรือว่าผ่านกฎเกณฑ์ หากหลายคนก็คล้ายๆคือกันกับข้อยนี่ล่ะ เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดส่ำใดก็ยังคือเก่า บางคนก็มีคนติดตามผ่านแล้ว แต่ก็ยังเวลาอีกบัดนี้ คองเวลากว่าสิผ่าน ใช้เวลาอีกบักโดนโดน ก็สู้สู้เฮ็ดนำกันนี่ล่ะ สักมื้อก็หากสิผ่านเนาะ ถ้าเราพยายาม ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้สอนบ่ได้พากิน มื้อนี้พาเลาะ เบิ่งบรรยากาศฝนตกตอนเช้าๆ เวลานักร่ำนักเรียนกำลังสิไปโรงร่ำโรงเรียน ว่าครูอาจารย์กำลังสิไปสอนตอนนี้ บางคนก็กำลังตื่นนอน บรรยากาศก็จะดีดีประมาณนี้แหละ สำหรับข้อยถ่ายคลิปแล้วข้อยก็เมือนอนตั่ว บ่ได้ไปไส ฟ้าฝนเป็นจั่งซี้ บ่ต้องเฮ็ดหยัง นอนอย่างเดียวเรา อืม มาเบิ่งสวนผัก ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพากินหยังอีกหรือว่าสิพาเลาะหยังอีกก็ท่าติดตามแหน่